สำหรับคลิป Honkai Star Rail 30 ชั่วโมง Xianzhou คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น part ที่ 2 ของเนื้อเรื่องหลักของ Honkai Star Rail สำหรับใครที่ยังไม่ดู part แรกนะฮะ เราแปะลิงก์ไว้ที่ description และคอมเมนต์ปักหมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ แต่สำหรับใครที่พร้อมแล้วนะฮะ เราก็จะมาเริ่ม part 2กัน แต่ก่อนหน้านี้นะฮะ เราขอฝากสปอนเซอร์สัก 10 วินาที ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นสายเติมแบบเรา และอยากเติมเกมในราคาที่คุ้มค่าและถูกกว่าเติมเอง สูงสุดถึง 40%กันเลยทีเดียว ก็สามารถไปเติมได้ที่ร้าน Maru Shop ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน สะดวกและการันตีความปลอดภัย เพราะทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Maru Shop ได้เลย หรือถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์เนี่ยลิงก์เราแปะไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วนะฮะ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่เราจบภารกิจที่จาริโอซิกและเตรียมมุ่งหน้าไปที่ดาวพานาโคนีที่เป็นจุดหมายต่อไป แต่ในตอนที่กำลังจะออกเดินทางนั้นก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆคาฟก้านั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมา และบอกถึงเรื่องภัยพิบัติของสเตลลอนที่กำลังเกิดในอนาคต และได้โน้มน้าวพวกเราให้เปลี่ยนจุดหมายไปที่ Xianzhou เพื่อยับยั้งภัยพิบัติครั้งนี้ ถึงหลายๆอย่างมันจะดูไม่ชอบมาพากลนะฮะ แต่สุดท้ายเราก็ต้องฟังเสียงข้างมาก สมาชิกส่วนใหญ่ของขบวนรถไฟนั้นเลือกที่จะมา Xianzhou เพื่อยับยั้งภัยพิบัติสเตลลอน แต่เมื่อเรามาถึงที่ Xianzhou แล้วกลับพบว่าประตูทางเข้าของ luofu นั้นถูกปิดอยู่ อีกทั้งเมื่อเราติดต่อไปแล้วเนี่ยยังไม่มีการตอบกลับมาอีกด้วย สิ่งนี้จึงเหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าต้องมีเหตุที่ไม่ปกติที่นี่แน่นอน และเรื่องสเตลลอนที่คาฟกาพูดก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นเรื่องจริง แต่หลังจากผ่านไปไม่นานอยู่ๆก็มีการตอบกลับจาก luofu อนุญาตให้เราเข้าไปเทียบท่าได้ และเปิดประตูทางเข้าให้ แต่ก็น่าเสียดายที่การเดินทางครั้งนี้เนี่ยต้านเหิงไม่สามารถไปกับเราได้ เพราะเนื่องจากตัวเองนั้นมีหมายจับที่ luofu ทั้งหมดจึงตัดสินใจให้เรามีนาและลุงเวลลงไปจัดการเรื่องสเตลลอน และเมื่อเราลงมาถึงเราก็จะพบว่าที่นี่ดูเงียบผิดปกติ อีกทั้งเรายังได้ปะทะกับ monster ประหลาดอีกด้วย เราจึงสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากภัยพิบัติของสเตลลอน
ホラー映画だったら、このタイミングで現れる人物が黒幕で間違いないよね。
และเมื่อเดินทางมาสักพักนะฮะเราก็พบกับจิ้งจอกสาวสุดสวยที่เรียกพวกเราให้ไปช่วย ซึ่งสุดสวยเนี่ยไม่ได้คิดเองนะฮะแต่เธอเป็นคนพูดเอง หลังจากที่เราทำการช่วยเสร็จนะฮะจึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วเธอชื่อว่าทิงหยวน และเราก็ได้รู้อีกว่า monster ที่เราสู้มาตลอดทางนั้นจริง ๆ แล้วคือชาว Xianzhou ที่ติดโรคมาลาสตัก ซึ่งโรคมาลาสตักเนี่ยก็เป็นโรคประจำตัวของที่นี่นะฮะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะโรคนี้เนี่ยมันไม่ใช่โรคระบาดหลังจากที่เราสร้างบุญคุณเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ทวงบุญคุณโดยทันที โดยเราบอกถึงเหตุผลที่เรามาที่นี่เพราะเรื่องสเตลลอน แต่ไม่ได้บอกเรื่องเกี่ยวกับนักล่าสเตลลอนไปด้วย นั่นก็เพราะว่ากลัวอีกฝ่ายนั้นจะไม่เชื่อใจ แต่ทิงหยวนนั้นบอกว่าตนเองนั้นเป็นแค่เสมียนจึงไม่มีอำนาจในการอนุญาตให้พวกเราจัดการเรื่องสเตลลอนได้หรือไม่ เธอจึงได้พาตัวเรานั้นไปพบกับหัวหน้าเธอที่มีชื่อว่ายี่กง เมื่อมาถึงเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องการจัดการสเตลลอนโดยทันที แต่ก็โดนปฏิเสธแบบทันควัน
だが
เหตุผลนั้นก็เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องภายในของ Xianzhou ไม่จำเป็นให้คนนอกนั้นมาจัดการให้ อีกทั้งยังบอกว่า Xianzhou นั้นมีประสิทธิภาพพอที่จะจัดการเรื่องสเตลลอนเองได้ สั้นๆ คือกูทำเองได้ เมื่อโดนไล่ถึงขนาดนี้แล้วนะฮะจะอยู่ต่อก็คงจะหน้าด้านเกินไปหน่อย เราจึงได้บอกลาและขอตัวกลับไปที่ยาน แต่เจวี่กงนั้นก็สั่งห้ามไม่ให้พวกเราไปไหนทั้งนั้น เอ้า ยังไงของเจเนี่ย นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องสเตลลอนขึ้นแล้วเนี่ยทาง Xianzhou นั้นก็ได้ทำการปิดทางเข้าออกทั้งหมดทันที และก็ไม่ได้ประกาศเรื่องนี้ให้คนนอกรับรู้ด้วย นั่นจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะรู้เรื่องสเตลลอน หรือก็คือทางฝั่งของยี่กงนั้นสงสัยว่าพวกเรานั้นมีส่วนร่วมกับการนำสเตลลอนเข้ามา หรือไม่ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักล่าสเตลลอนที่จับได้ก่อนหน้านี้ด้วย โอเค เรื่องนี้เถียงไม่ออก เพราะมันเกี่ยวทั้งคู่เลยนะฮะ เรื่องข่าวของสเตลลอนเนี่ยเราได้ยินมาจากแม่คาฟกานะ ส่วนตัวเอกของเราเนี่ยก็สเตลลอนเดินได้ดีๆนี่เอง แต่จะให้พูดตรงๆอย่างนั้นมันก็เดี๋ยวจะซวยกันหมดนะฮะ เรากับมีนาที่บ้องๆกันทั้งคู่นะฮะ จึงฝากเรื่องแถให้ลุงเวลจัดการไป แต่แถยังไงยุ้ยกงก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อเราอยู่ดีนะฮะ จนกระทั่งนายพลจิงหยวนนั้นได้ติดต่อเข้ามาถึงเรื่องนี้พอดี ทั้งฝั่งของนายพลจิงหยวนนั้นคาดว่า Astral Express นั้นไม่ใช่ต้นเหตุของเรื่องนี้อย่างแน่นอน และได้อนุญาตให้พวกเรานั้นช่วยเหลือในเรื่องนี้ด้วย โดยที่ทางฝั่งของ Xianzhou นั้นจะตามหาสเตลลอนเอง ส่วน Astral Express นั้นจะไปตามหานักล่าสเตลลอน อีกทั้งนายพลเนี่ยยังส่งกำลังสนับสนุนมาให้พวกเราด้วย แต่สิ่งที่แปลกเลยก็คือ ทั้งๆที่ Xianzhou นั้นไม่อยากให้คนนอกมายุ่งเรื่องภายใน แต่ให้เรานั้นตามจับผู้ต้องสงสัย ทั้งๆที่ Astral Express นั้นถนัดในเรื่องการจัดการสเตลลอนมากกว่าแท้ๆ ทางฝั่งของลุงเวลคาดว่านายพลจิงหยวนนั้นน่าจะใช้เราเป็นเหยื่อล่อนักล่าสเตลลอนให้ออกมามากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่เสียหายอะไร พวกเราจึงตามน้ำไปและตามล่านักล่าสเตลลอนตามคำขอ และเมื่อมาถึงจุดนัดพบเนี่ยก็พบว่ากองกำลังที่จิงหยวนนั้นส่งมามีแค่ทิงหยวนคนเดียว เธอนั้นบอกว่าในตอนนี้เกิดเรื่องวุ่นวายที่ Xianzhou ขึ้นทุกที่ จึงทำให้ไม่มีใครว่างมาจัดการเรื่องนี้ได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยส่งแค่ทิงหยวนมานำทางเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แม้งานระดับประเทศส่งมาช่วยแค่คนเดียวเหลือจะเชื่อ แต่บ่นไปก็เสียเวลานะฮะ เราจึงเริ่มตามหาคุณแม่คาฟก้าโดยทันที โดยเบาะแสเดียวที่เรามีนะฮะก็คือเสียงจากบันทึกที่คาฟก้านั้นส่งมา ตัดภาพมาที่ขบวนรถไฟ ต้านเหิงที่ตกข่าวเพราะว่ามันอยู่ด้วยตอนที่คาฟก้าโผล่มา จึงขอดูบันทึกย้อนหลัง และเมื่อต้านเหิงได้ดูบันทึกย้อนหลัง และเห็นรูปชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นมา ต้านเหิงนั้นรู้ได้ทันทีว่าเพื่อนๆของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ต้านเหิงจึงลงจากรถไฟและไล่ตามพวกเรามา ในระหว่างทางต้านเหิงก็ได้ร่วมทางกับซูชางที่เป็นกองกำลังของ Xianzhou และเหลาชาที่บอกว่าตนเองนั้นเป็นพ่อค้าที่ผ่านทางมา ตัดภาพกลับมาที่น้องตัวเอกนะฮะ เมื่อตามรอยมาไม่นานเนี่ยสุดท้ายเราก็ได้พบคุณแม่คาฟก้าและได้ปะทะกันเล็กน้อย แต่ก็ตีกันไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็มีคนโผล่เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน จึงทำให้การต่อสู้นั้นจบลง และคาฟก้านั้นก็ยอมให้ตัวเองโดนจับซะโดยดี ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าฟูเฉียน เธอนั้นมีตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้าสำนักงานพยากรณ์ และที่เธอมาที่นี่เนี่ยก็เพื่อจับตัวคาฟกาไปสอบสวนด้วยตัวเอง ซึ่งการสอบสวนของเธอนั้นเธอจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า ซูเปอร์คอมพิวเตอร์บัต Xianzhou ซึ่งข้อมูลที่ได้จากเจ้าเครื่องนี้นะฮะก็จะเป็นข้อมูลที่สามารถเชื่อถือได้ 100% เลย และในระหว่างรอเตรียมการสอบสวนนะฮะทางฝั่งของพวกเราเนี่ยก็ไม่มีอะไรทำนะฮะหรือพูดง่ายๆคือว่าง นั่นจึงทำให้เจ้าหน้าที่ของ Xianzhou เนี่ยที่เห็นว่าเราเป็นแขกคนสำคัญของนายพลจิงหยวน จึงแสดงความมีน้ำใจของเจ้าภาพนะฮะโดยการใช้งานเราไปสืบคดีสาวกแห่งเฟื่องฟู ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังผลิตยาประหลาดอยู่ ซึ่งเพื่อความเข้าใจตรงกันนะฮะเราขออธิบายเรื่องต้นไม้แห่งการเฟื่องฟู และสาวกแห่งการเฟื่องฟูกันก่อนเลยดีกว่าในอดีตเมื่อนานมาแล้วของ Xianzhou ฮ่องเต้นั้นปรารถนาความเป็นอมตะอย่างมาก นั่นจึงทำให้ฮ่องเต้นั้นสั่งขบวนเรือทั้ง 7 ลำของตน ให้ไปแสวงหายาอายุวัฒนะ จนกระทั่งมีกองเรือหนึ่งได้ไปค้นพบกับเทพแห่งการเฟื่องฟู และได้ขอความเป็นอมตะจากเทพเฟื่องฟู นั่นจึงทำให้เทพดาราแห่งการเฟื่องฟูนั้นทำการปลูกต้นไม้แห่งการเฟื่องฟูเอาไว้ จึงทำให้ชาว Xianzhou นั้นเป็นอมตะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความเป็นอมตะนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดีอีกต่อไป ผู้คนอายุยืนยาวมากมายนั้นป่วยเป็นโรคมาลาสตักที่ทำให้พวกเขานั้นบ้าคลั่งและกลายเป็นสัตว์ประหลาดในที่สุด นั่นจึงทำให้ชาว Xianzhou นั้นตัดสินใจจะทำลายต้นไม้แห่งการเฟื่องฟู แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะ ผู้คนมากมายต่างตายจากเหตุการณ์นี้ แต่สุดท้ายแล้วสงครามจบลงที่เทพดาราแห่งการล่าสังหารนั้นแผงสอนลงมาที่ต้นไม้แห่งการเฟื่องฟู และได้ทำลายต้นไม้นี้ไป จึงทำให้ชาว Xianzhou นั้นนับถือเทพดาราแห่งการล่าสังหาร และได้แล่นเรือออกตามเทพแห่งการล่าสังหารไป แต่ก็มีชาวเมืองบางส่วนนะฮะที่ยังเคารพและบูชาเทพแห่งการเฟื่องฟูอยู่ หรือก็คือสาวกแห่งการเฟื่องฟูในปัจจุบันนั่นเอง กลับมาที่เนื้อเรื่องหลักกันต่อนะฮะ หลังจากที่เราสืบค้นเรื่องยาไปแล้วนะฮะ เราพบว่ายานี้เป็นยาที่ทำให้ผู้คนเป็นอมตะ แต่แลกกับการที่คนคนนั้นจะกลายเป็นมาลาสตัก เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะฮะ ทางการ Xianzhou นั้นก็ขอให้เราไปจับกลุ่มคนที่จำหน่ายยานี้ เมื่อจับกลุ่มได้แล้วนะฮะ เราก็จะรู้แค่ว่าคนที่เราจับกลุ่มนั้นเป็นเพียงแค่หนึ่งในสมาชิกของสาวกแห่งการเฟื่องฟูเท่านั้น แต่เพียงเท่านี้เนี่ยทางฝั่งของทางการนั้นก็ขอบคุณเรามากๆแล้วที่ช่วยสืบคดีนี้ และในจังหวะที่เราสืบคดีนี้สำเร็จนะฮะ ทางฝั่งของฟู่ฉวนหรือเทพยากรสูงสุดนั้น ก็ได้เชิญพวกเรานั้นไปร่วมดูการสอบสวนครั้งนี้ด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยคำเชิญมันเป็นเพียงแค่คำหลอกนะฮะ เพราะในความเป็นจริงแล้วนะฮะเครื่องพยากรณ์หรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์บัต Xianzhou เนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่าเบสระดับจักรวาลของเราเนี่ยโดนใช้งานไปซ่อมเจ้าเครื่องนี้ แม้คนมึงตั้งเยอะตั้งแยะมาใช้กูทำไมเนี่ย และหลังจากที่เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเครื่องก็สามารถใช้งานได้ และได้เริ่มการสอบสวนคาฟกาแต่หลังจากที่ใช้เครื่องมือทำนายในการสอบสวนกลับพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยคาฟกาจงใจให้ฟูฉวนจับ และตั้งใจจะบอกข้อมูลบางอย่างให้ สรุปก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุของเรื่องวุ่นวายทั้งหมดใน Xianzhou และเรื่องลักลอบสเตลลอนเข้ามาเนี่ยนักล่าสเตลลอนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย แต่ที่นักล่าสเตลลอนเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้นั่นก็เพราะว่า เพื่อที่จะได้ดึงกลุ่มตัวเอกเข้ามาจัดการเรื่องนี้ และได้รับความดีความชอบจากเรื่องนี้ไป และการที่ได้เป็นพันธมิตรกับ Xianzhou นั้นก็จะได้เป็นประโยชน์ในอนาคตที่กำลังจะถึงนี้นั่นเอง และเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะฮะฟูฉวนจึงนำข้อมูลนี้ไปปรึกษากับนายพลจิงหยวน และในระหว่างที่ปรึกษากันนะฮะเราก็มีโอกาสได้คุยกับคาฟกาและได้สอบถามข้อมูลต่างๆ จึงได้รู้ว่าจุดมุ่งหมายของนักล่าสเตลลอนก็คือการกำจัดเทพดาราทำลายล้างหรือแนนนกนั่นเอง แต่คุยกันได้ไม่ทันไรนะฮะก็หมดเวลาซะแล้ว เมื่ออยู่ๆนะฮะต้นไม้แห่งการฟื้นฟูที่คิดว่าตายไปแล้วเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากฝีมือสาวกแห่งเฟื่องฟูที่ใช้สเตลลอนในการคืนชีพมันขึ้นมา นั่นจึงทำให้คาฟกาที่มีเบสเข้ามาช่วยเนี่ยใช้โอกาสวุ่นวายนี้ในการหลบหนีออกไป หลังจากที่ตั้งสติได้แล้วนะฮะเราจึงตามฟูฉวนไป ที่ตอนนี้เนี่ยฟูฉวนได้นำข้อมูลจากการสอบสวนมาบอกนายพลจิงหยวนแล้ว แต่นายพลจิงหยวนเนี่ยดูเหมือนไม่ตกใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะนายพลจิงหยวนนั้นคาดการเรื่องนี้ไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่เหตุผลที่นายพลจิงหยวนนั้นไม่ได้จัดการเรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้นั่นก็เพราะว่าต้องการให้ทางฝั่งของสาวกแห่งการเฟื่องฟูนั้นโผล่หางออกมา และจะได้จัดการเถารากถอนโคนในทีเดียวนั่นเอง และนอกจากนั้นข้อมูลจากการสอบปากคำคาฟกาและได้รู้อนาคตที่เอลิโอบอกไว้ นั่นก็คือกลุ่ม Astral Express นั้นจะเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้ครั้งนี้นายพลจิงหยวนนั้นจึงมอบหน้าที่จัดการเรื่องนี้ให้กับพวกเราจัดการ และแน่นอนว่าเมื่อมอบหมายงานใหญ่มาสักขนาดนี้นะฮะก็ต้องส่งผู้ช่วยเก่งๆมาให้เราอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะนอกจากทิงหยวนคนดีคนเดิมอีกแล้ว หลังจากนั้นเราจึงเริ่มสืบหาต้นตอของพวกสาวกแห่งการเฟื่องฟู และได้พบว่าหัวหน้าของสาวกแห่งการเฟื่องฟูนั่นก็คือ หัวหน้าของฝ่ายการแพทย์ที่เราไปขอความช่วยเหลือตอนสืบคดียาแห่งการเฟื่องฟูนั่นเอง เมื่อโป๊แตกขนาดนี้แล้วนะฮะจะอยู่ทำไมก็หนีสิฮะ หลังจากนั้นเราจึงพยายามไล่จับตัวเธอ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็หนีไปจนได้ เมื่อภารกิจไม่สำเร็จนะฮะเราจึงตามไปสมทบกับฟูฉวน ฟูฉวนเธอได้พบว่าสิ่งที่ทำให้สาวกแห่งการเฟื่องฟูที่มีเพียงหยิบมือนั้น สามารถต่อกรกับกองทัพ Xianzhou ได้นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกสาวกแห่งการเฟื่องฟูนั้นใช้เตากลั่นยาขนาดยักษ์ในการกระจายยาที่เร่งให้ชาว Xianzhou นั้นกลายเป็นมาลาสตักไปทั่วเมือง นั่นจึงทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาว Xianzhou นั้นกลายเป็นมาลาสตักเยอะขึ้นมากๆเลยนั่นเอง และด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงทำให้ชาว Xianzhou นั้นไม่มีใครสามารถเข้าไปใกล้มันได้ ด้วยเหตุนี้ฟูฉวนจึงต้องฝากพวกเราที่เป็นคนนอกจากการปิดเตากลั่นยานี้ลง หลังจากที่ต่อสู้กับสาวกแห่งเฟื่องฟูและทำการปิดเตานี้ลงได้นะฮะทุกอย่างเหมือนจะจบลง แต่ความจริงก็เปิดเผย เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนั่นก็คือลอร์ดเลเวนเจอร์หรือพวกสาวกแห่งการทำลายล้าง ที่ปลอมตัวเป็นทิงหยวนมาโดยตลอด โดยชื่อจริงๆของเธอเลยก็คือฟันทิเลีย ซึ่งเธอนั้นเป็นคนสนับสนุนเรื่องนี้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด โดยหวังให้ชาว Xianzhou นั้นตีกันเองจนล่มสลายไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จเพราะมีกลุ่มตัวเอกนั้นเข้ามาวุ่นวาย จึงทำให้ฟาทาเลียนั้นจำเป็นต้องลงมือเอง โดยสิ่งที่เธอทำก็คือทำการหักคอตัวเองและย้ายจิตวิญญาณของเธอนั้นไปที่ต้นไม้แห่งการเฟื่องฟู โดยเธอนั้นมีแผนที่จะใช้พลังแห่งต้นไม้แห่งการเฟื่องฟูที่เพิ่งตื่นขึ้นมาในการทำลาย Xianzhou พวกเรานั้นจึงต้องตามเธอไปที่ต้นไม้แห่งการเฟื่องฟู ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของต้านเหิงที่กำลังตามมาสมทบกับพวกเรา เราจึงได้รู้ว่าต้านเหิงนั้นเป็นเผ่ามังกร ที่ชาติก่อนนั้นเขาได้ทำความผิดมหันต์เอาไว้ จึงทำให้เขาโดนเนรเทศจาก Xianzhou ไป และในระหว่างที่กำลังเดินทางมาสมทบกับกลุ่มตัวเอกต้านเหิงนั้นก็ได้เข้าปะทะกับเบลดจนทำให้ต้านเหิงนั้นต้องกลับร่างเดิมที่เป็นเผ่ามังกรแต่คนที่ซวยจริงๆเนี่ยไม่ใช่ต้านเหิงนะฮะแต่เป็นทางฝั่งของหยานชิงที่ไม่รู้อยู่ๆห้าวมาจากไหนนะฮะพยายามจะจับกลุ่มเบลดแล้วต้านเหิงแต่จบลงด้วยการที่ผู้ใหญ่2คนนี้ลุมกระทืบเด็กจนแพ้ราบคาบสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่มาอยู่สถานการณ์ตรงนี้ลงนั่นก็คือคาฟก้าและจิงหยวนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องทั้งหมดนี่ก็คือส่วนหนึ่งของแผนที่จะทำให้ต้านเหิงนั้นเผยร่างมังกรและพลังที่แท้จริงออกมาเพราะว่าการลงไปที่รากของต้นไม้แห่งการเฟื่องฟูนั้นจำเป็นต้องใช้พลังของต้านเหิงเท่านั้นถึงจะไปได้สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเคลียร์ปัญหาการรู้เรื่องทางฝั่งของคาฟก้าและเบสก็หมดธุระแล้วจึงแยกตัวออกไปส่วนทางฝั่งของต้านเหิงกับนายพลจิงหยวนนั้นก็ได้เข้ามารวมกลุ่มกับพวกขบวนรถไฟที่มาก่อนหน้านี้แล้วหลังจากที่มารวมกลุ่มกับพวกตัวเอกแล้วต้านเหิงนั้นก็ได้ใช้พลังของตนในการเปิดทางเข้ารากของต้นไม้แห่งการเฟื่องฟู เมื่อมาถึงก็พบว่าฟาทิเลียนั้นก็ได้ใช้พลังแห่งต้นไม้แห่งการเฟื่องฟูในการสร้างร่างใหม่ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นจึงทำให้เราต้องปะทะกับฟาทิเลียที่มีร่างใหม่ของเธอแต่ด้วยพลังของฟาทิเลียที่มากกว่าทางฝั่งของพวกเรานั้นจึงไม่สามารถสู้กับเธอได้แต่ก็ตามบทตัวร้ายในหนังนะฮะสู้ชนะดีๆไม่ชอบชอบเล่นท่ายากด้วยความที่เธอเนี่ยไม่อยากทำลาย Xianzhou ด้วยตัวของเธอเองเธอจึงอยากเล่นสนุกโดยการจับจิงหยวนนั้นมาเปลี่ยนให้กลายเป็นวอยเลนเจอร์เพราะเธอนั้นอยากเห็น Xianzhou นั้นถูกทำลายจากภายในนั่นจึงทำให้นายพลจิงหยวนนั้นใช้โอกาสนี้พลิกกลับมาชนะเธอได้แต่ถึงจะเอาชนะเธอได้แล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วฟาทาเลียเธอนั้นยังไม่ตายเพราะที่เราสู้ด้วยเนี่ยเป็นแค่ร่างจำแลงของเธอเพียงเท่านั้นแต่ถึงยังไงวิกฤตของ Xianzhou นั้นก็ถูกพวกเรากอบกู้เอาไว้ได้เรื่องทุกอย่างดูเหมือนจะจบได้สวยนะฮะแต่คำถามสำคัญเลยก็คือทิงหยวนตัวจริงเนี่ยเธออยู่ที่ไหนเนื่องจากตอนที่ฟาทาเลียเธอนั้นปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยเธอได้ทำลายร่างของทิงหยวนไปซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าทิงหยวนที่เราเห็นนั้นเป็นทิงหยวนตัวจริงหรือเป็นเพียงแค่ร่างจำแลงของทิงหยวนแต่ที่แน่นอนเลยก็คือทิงหยวนที่เราเจอมาตลอดทั้งเกมเนี่ยคือทิงหยวนที่ฟาทาเลียนั้นปลอมตัวมาตลอดนั่นเองหลังจากที่เรารู้ข่าวแล้วนะฮะทางฝั่งของฟูชวนนั้นก็ได้ฝากพัดที่เป็นของดูต่างหน้าของทิงหยวนให้เรานั้นนำไปให้ยุ่ยกงที่เป็นคนสนิทของทิงหยวนเมื่อเรานำพัดไปให้ทางฝั่งยุ่ยกงแล้วเนี่ยยุ่ยกงนั้นได้ฝากให้เรานั้นไปจัดการเรื่องพิธีอำลาหรือพิธีงานศพของ Xianzhou ซึ่งเมื่อเราจัดพิธีงานศพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางฝั่งของจิงหยวนนั้นก็จะเรียกเราไปคุยและได้มอบของขวัญบางอย่างให้ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์พิเศษสำหรับติดต่อกับ Xianzhou ซึ่งเมื่อเราติดต่อไปแล้วเนี่ยทางฝั่งของจิงหยวนนั้นสัญญาว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของจักรวาลทางฝั่งของกองเรือ Xianzhou เนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเราเสมอหรือพูดง่ายๆเลยก็คือนี่คืออุปกรณ์ SOS ที่สามารถเรียกทั้งประเทศมาถล่มได้นั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะกดมั่วซั่วได้นะฮะทางฝั่งของจิงหยวนเนี่ยย้ำกับเราว่าให้ใช้เฉพาะในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นแหม่อดเล่นเลย และในเมื่อเราหมดธุระกับ Xianzhou แล้วเนี่ยเราก็ได้อำลาทุกคนและได้ออกเดินทางออกจาก Xianzhou เพื่อมุ่งหน้าไปยังดวงดาวต่อไปที่มีชื่อว่าพานาโคนีที่ปกครองโดยเทพดาราที่มีชื่อว่าซิปเป้หรือเทพศาสตร์นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดวงดาวนี้ก็จะเป็นจุดหมายเดิมที่เราจะไปก่อนหน้านี้นะฮะแต่ก็ถูกคาฟกานั้นเรียกมาที่ Xianzhou ก่อนนั่นเอง ซึ่งการไปที่ดวงดาวดวงนี้เนี่ยเราจะไปในฐานะแขก เพราะฮิเมโกะนั้นได้รับบัตรเชิญไปที่งานเลี้ยงฉลองที่ดาวพานาโคนีที่กำลังจัดขึ้นณตอนนี้นั่นเอง และเรื่องทุกอย่างก็จบซะที่ไหนกันล่ะฮะ เพราะว่าหลังจากที่เราออกมาที่ Xianzhou แล้วเนี่ยภาพก็ตัดกลับมาที่ Xianzhou ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่นำสเตลลอนเข้ามาที่ Xianzhou นั่นคือเหลาชา แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเลยก็คือคนที่สมรู้ร่วมคิดกับเรื่องนี้นั่นคือจิงลิ่วสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะว่าจิงลิ่วคือใครเพราะเนื้อเรื่องหลักมันไม่ได้เล่า จิงลิ่วเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอาจารย์ของจิงหยวนนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยคาดการณ์ว่าตายไปแล้วนะฮะพอเห็นแอนิเมชันใครเห็นก็ว่าตายนะฮะแต่ก็ไม่ตายนะฮะเพราะจิงลิ่วเนี่ยจะมาโผล่อีกทีใน quest เนื้อเรื่องของทางฝั่งของหยานชิงนั่นเอง และแน่นอนนะฮะใน quest เนื้อเรื่องนี้ทางฝั่งของจิงลิ่วก็กระทืบน้องหยานชิงเหมือนเดิม ก็ไม่รู้ว่าน้องหยานชิงเนี่ยน้องห้าวเองหรือว่าน้องดวงซวย ออกมาทีไรโดนกระทืบทุกครั้งเลยนะฮะซึ่งแน่นอนนะฮะเราก็กระทืบน้องไปเหมือนกันนะฮะตอน quest คาฟกาแต่ถึงสิ่งที่ทั้งสองคนทำนั้นจะสร้างความชิบหายให้กับ Xianzhou แต่จุดมุ่งหมายจริงๆของทั้งสองคนนี้คือการกำจัดเทพแห่งการเฟื่องฟูนั่นเอง
今度こそ北条を死に至らしめるぞ。
และเนื้อเรื่องของ Xianzhou ก็จบสำหรับเนื้อเรื่องต่อไปเนี่ยก็ต้องรอ patch หน้ากันเลยทีเดียวนะฮะ แต่สำหรับเนื้อเรื่อง Xianzhou ที่เขาว่ามาเนี่ยก็จะจบเพียงแค่ patch นี้นะฮะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่อย่างดาวพานเขานี่แล้ว แต่เนื้อเรื่อง Xianzhou เนี่ยก็อาจจะมี quest ยิบ quest ย่อยเข้ามาด้วยละกันนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าอยากให้เราทำ part ต่อไปหรือสรุปเนื้อเรื่อง 30 ชั่วโมงเกมไหนเนี่ยก็อยากให้ช่วยกดไลค์ให้ถึง 500 ไลค์นะฮะ เราจะได้รู้เพื่อนๆเนี่ยชอบคอนเทนต์แนวนี้ และถ้าเกิดว่าใครอยากได้เกมไหนหรือเนื้อเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะฮะ อันไหนมีคอมเมนต์เยอะที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเราจะหยิบยกมาทำ 30 ชั่วโมงสรุปเนื้อเรื่องให้ละกันเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นเกมของค่ายนี้นะฮะ เป็นเกมอื่นๆ เราก็น่าจะทำให้ได้เหมือนกัน แต่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะ เจอกันอีกทีคลิปหน้า แล้วเจอกัน